คุณเคยสงสัยบ้างไหมคะว่า คุณอ่านหนังสือพัฒนาตัวเองมาก็หลายเล่ม ไม่ว่าจะเป็น How to เอ่ยหนังสือสอนให้คุณ ออมเงินเอ่ยหรือหนังสือสอนให้คุณรวยบ้างล่ะ หนังสือแนะนำการลงทุนสารพัดทุกรูปแบบ ที่ล้วนจะเป็นหนังสือติดอันดับขายดีระดับโลก หรือแม้แต่กระทั่งคอร์สแคมป์สัมมนาต่างๆ ที่คุณได้เข้าไปเรียน แต่หลังจากผ่านมาหลายปี คุณก็พบว่าตัวเองยังไปไม่ถึงไหน ยังคงเดินวนเวียนไปมาอยู่ในสภาพเดิมๆ แล้วก็หาหนังสือเล่มต่อไป หรือเข้าคอร์สแคมป์สัมมนาครูโค้ชต่างๆ ด้วยหวังว่าอาจจะทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ตามคำโฆษณา แล้วสุดท้ายก็กลับมาในรูปแบบเดิมๆ และมีก็เข้าใจเรื่องนี้ดีค่ะ เพราะมีเคยตกอยู่ในสภาพนี้มาก่อน แต่ต่อจากนี้ไป สิ่งที่มีจะนำมาส่งต่อให้กับพวกเราทุกคน มันจะไม่เหมือนหนังสือประเภทนั้น หรือการสัมมนาที่คุณเคยเข้าอีกต่อไป กดติดตามมีไว้นะคะ ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่เปลี่ยนเพียงชั่วข้ามคืน